สวัสดีทุกคนครับ จบเกมการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ระหว่าง Thailand กับบราซิลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนแฟนคลับชาวไทยต้องไปส่งนักกีฬาขึ้นรถอย่างแน่ๆนะครับ แอดมินอยู่กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติบราซิล นั่นก็คือมาคริส กับยานแม่อย่างไทซ่านะครับ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นอบอุ่นมาก แฟนคลับชาวไทยก็ให้ข้าวให้ของถ่ายรูปถ่ายราเยอะแยะมากมาย ไปดูบรรยากาศนี้กันเลยครับ
ครับครับครับ ครับผมครับ thank you.
จะได้เห็นนะครับว่าทุกคนให้ความสนใจนักกีฬามากนำโมเมนต์นี้มาฝากทุกคนกันครับ หวังว่าจะรู้สึกชื่นมื่นนะ แมตช์ต่อไปของแมตช์ต่อไปในนามของไทยที่เป็นเจ้าภาพนะครับ ยังมีให้ได้ดูอีกเยอะช่องเจ็ดสีหรือว่าสนามจริงก็ได้ ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ